คำถามสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะครับ เขาถามว่าหุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์ PE ควรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ บริษัทกำลังขยายการผลิตครับ และมีสัญญากับรัฐครับ ควรระวังอะไรบ้างครับ หุ้นโรงไฟฟ้า หุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์
โอเค พี่บอกงี้ก่อนครับเบิร์ต โดย <coughs> ธรรมชาติ ของธุรกิจโรงไฟฟ้าโดยปกติก่อนนะเอา conventional ก่อนนะ conventional คือ <coughs> ใช้พลังงานดั้งเดิมนะครับนะเช่น พลังงานฟอสซิลอะนะพวกก๊าซธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะ
อืม
<coughs> โดยธรรมชาติแล้วนะครับเบิร์ต หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ย จุดแข็งคืออะไร จุดแข็งคือมีสัญญา ในระยะเวลาที่ชัดเจนเช่นมีสัมปทานมา
อืม
25 ปี 30 ปี 20 ปีก็ว่ากันไปโอเคปะดังนั้นเนี่ย <coughs> มันจึงได้กระแสเงินสดเข้ามาเนี่ยสม่ำเสมอตลอดอายุสัญญาโอเคไหมนี่คือจุดแข็งของโรงไฟฟ้าครับ <coughs> แต่ จุดอ่อนคืออะไร
อืม
จุดแข็งก่อนนะ <coughs> จุดแข็งคือกระแสเงินสด
ครับ
สม่ำเสมอ จุดแข็ง จุดอ่อนคือ การเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับของโรงไฟฟ้าที่เดิมเนี่ย เกิดขึ้นยาก
ครับ
การเติบโตขึ้นของรายได้นะ <coughs> มันเกิดขึ้นยากนะครับทุกอย่างมันถูกคำนวณหมดแล้วโอเคปะทุกอย่างมันถูกคำนวณหมดแล้วนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย <coughs> โรงไฟฟ้าเนี่ย จึงมักมี PE ไม่สูงมาก
อืม
เพราะเรามองว่าเขาเป็นแค่เครื่องจักรผลิตเงินสด เก็ตไหม ส่วนมากนะครับโรงไฟฟ้าเนี่ย มี PE เนี่ย <coughs> ยังไงยังไงเนี่ยถ้าจุดเริ่มต้นเลยนะ ไม่เกิน20เท่า เพราะอะไรครับเพราะ20เท่าเนี่ยมันก็จะแปลมาเป็นเงินปันผลเป็น
อืม
<coughs> อะไรพวกนี้ประมาณสัก 4-5-6%
ครับ
เพราะโดยมากโรงไฟฟ้ามันไม่ต้องทำอะไรแล้ว <coughs> เขาก็จะปันผลหมดเลยใช่ไหมฮะประมาณนี้ก็ประมาณ 5% เห็นไหมก็ PE 20 เท่าเห็นไหมสุดท้ายเนี่ย <coughs> จะบอกว่า PE กี่เท่าเนี่ยนะเบิร์ต มันมาจากเรื่อง risk free rate ทั้งนั้น
อืม
มันมาจากทฤษฎีเรื่อง risk free rate ทั้งนั้นนะครับนะว่าเฮ้ย <coughs> ถ้าปลอดภัยสุดๆเนี่ย 3% นะถ้าเสี่ยงเพิ่มขึ้นหน่อยโรงไฟฟ้าปลอดภัยไหมปลอดภัยมากเพราะมีกระแสเงินสดตลอดสัญญาจริงไหมนะ
ครับ
แต่ปัญหาของโรงไฟฟ้าคืออะไรครับปัญหาที่1อายุ <coughs> มีจำกัด
อืม
มันไม่ได้ forever มันไม่ได้แบบทั้งปีทั้งชาติ <coughs> ไม่ใช่มันแบบ20ปี25ปี ดังนั้นเมื่อระยะเวลาในสัมปทานเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆมูลค่าหุ้นจึงลดลงเรื่อยๆเช่นกัน PE อ่ะ
อืม
<coughs> นี่คือความยากเพราะอะไรอ้าวเบิร์ตก็ ปีที่1เนี่ย <coughs> มันยังได้ไปอีกหลายปีก็โอเค แต่เดี๋ยวพอปีที่2ปีที่3ปีที่10เนี่ยโอ้โหมันเหลือแค่10ปีครับเบิร์ตมันก็ไม่ควร20เท่าแล้วป่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นโอเคไหมนะครับโรงไฟฟ้าเนี่ย จ <coughs> ริงๆแล้วนะครับ วิธีประเมินมูลค่าหุ้นที่เหมาะที่สุดไม่ใช่ PE ใช้ได้แต่ไม่เหมาะ
อืม
เพราะมันมี <coughs> เรื่องระยะเวลาเรื่องกระแสเงินสดที่ลดลงเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ดังนั้น วิธีที่เหมาะในการประเมินมูลค่าหุ้นโรงไฟฟ้ามากที่สุด คือวิธีไหนให้ทาย กระแสเงินสด
ADDCF อะไรเปล่า
DCF ถูกต้อง
อาครับ
ใช่เพราะว่าเป็นธุรกิจที่มีกระแสเงินสดสม่ำเสมอมาก โอเคไหม
แต่คุ้นๆว่าอันนั้นจำเป็นต้อง ได้กระแสเงินสดไปยาวๆใช่เปล่า
<coughs> ได้คำนวณได้อยู่แล้ว <coughs> คำนวณได้หมดเลยเพราะมันมี <coughs> สัญญาตลอดอายุตลอดอายุสัมปทานอยู่แล้ว ครับความเสี่ยงที่หนึ่งนะ <coughs> คืออายุแต่นี้เห็นว่าคำถามถามเรื่อง PE ไงก็เลยตอบเรื่อง PE ไงนึกออกไหมนะครับ
อืม
<coughs> แต่ว่าหนึ่งปัญหาที่หนึ่งคืออายุสัญญานะ
ครับ
ปัญหาที่สองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าชนิดใหม่ๆ ก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะ solar farm wind <coughs> turbine อะไรพวกนี้นะครับ ปัญหาพวกนี้คือ ปัญหาที่สองคือadder นะเดี๋ยวนี้เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งแล้วนะครับนะ <coughs> adder คือ รายได้พิเศษ ที่รัฐบาลนะจ่ายให้เพิ่ม อุดหนุนเรื่องเงินอุดหนุน
อืม
นะครับ ถามว่าอันนี้เป็นปัญหายังไง สมมุตินะสัญญาสัมปทานเนี่ยนะครับ20 25 30 ปี แต่ adder เนี่ยอยู่ไม่ถึง
อืม
มันไม่ได้อยู่ตลอดมันอยู่แค่5ปี7ปี9ปี10ปีเป็นต้น
อืม
มันอยู่สั้นกว่านะครับแน่นอนนะครับ มันคือกระแสเงินสดเช่นเดียวกันคิดแบบเดียวกัน
ครับ
นั่นแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ตัวโรงไฟฟ้านี้ สมมุตินะฮะสมมุติก่อนนะถ้าเขาเนี่ยนะครับไม่มีโรงไฟฟ้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วสมมุตินะไม่มีโรงใหม่ๆเข้ามาเติมนะ
อืม
มูลค่าหุ้นจะต้องลดลงเรื่อยๆเสมอ ก็เพราะว่าอายุเนี่ย
อืม
มันสั้นไงเบิร์ตไอ้เงิน adder เนี่ยได้แค่5ปี7ปี9ปีนึกออกไหมดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ผ่านแค่3ปีเนี่ยมูลค่าหุ้นจะลดลงฮวบเลย ลดลงฮวบเลยเพราะว่ากระแสเงินสดมันเดี๋ยวจะหมดแล้วไงเดี๋ยวจะหายไปแล้วใช่ไหมครับและความจริงอีกข้อหนึ่ง
อืม
ที่หลายคนไม่ค่อยมือใหม่ที่ไม่ค่อยได้ดูมากนักคือ โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ย อัตรากำไรที่แท้จริงต่ำมาก
อืม
อัตรากำไรที่แท้จริงต่ำมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่รัฐบาลต้องอัดฉีดไง ต้องอัดฉีด adder เข้ามาให้ไงไม่งั้นคนไม่อยากทำเบิร์ด
อืม อืม
เพราะไปทำโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินพลังงานก๊าซเนี่ยคุ้มกว่าเยอะ
อืม
ไม่คุ้มครับ นี่คือความจริงที่โหดร้ายครับ คือพลังงานสะอาดเนี่ยไม่มีพลังงานสะอาดชนิดไหนทำแล้วคุ้มเลยครับ ถ้าไม่มี adder ถ้าไม่มี
อืม
adder โอเคป่ะดังนั้นเนี่ยอยากให้รู้ว่า <coughs> ตอนนี้มุมมองพี่นะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดเนี่ย มุมมองพี่เนี่ยมองว่าตอนนี้เป็นเกมการเงินละ เป็น finance เกมล้วนๆละก็คือเป็นหุ้นเก็งกำไรค่อนข้างหนัก <coughs> เพราะว่า วิธีที่โรงไฟฟ้าจะมีมูลค่าหุ้นเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องมีโรงไฟฟ้าใหม่ๆเข้ามาเติมเข้ามาชดเชย adder ที่กำลังจะหมดเท่านั้น
ครับ
<coughs> แต่ว่า ด้วยความที่เดี๋ยวพอ adder หมดนะ <coughs> ในโรงเก่า adder หมดปุ๊บเนี่ยมูลค่าของ <coughs> กิจการจะลดฮวบเลย อย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องแบบหาโรงใหม่มาเติมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต้องแบบชดเชยกับโรงเก่าที่แบบว่า <coughs> มูลค่าลดลงจาก adder หมด บางอันก็สัญญาหมด ใช่ไหมต้องหาเอาใหม่มาเติมมันเก่าอะนะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะ
อืม
<coughs> ไม่ใช่ ไม่ ส่วนตัวตอนนี้รู้สึกว่าโรงไฟฟ้าไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นแค่กระแสเงินสดละ แต่ยังใช้วิธี DCF เหมือนเดิมนะ <coughs> แต่ไม่ใช่แค่นั้นแล้วเป็นหุ้นที่เก็งกำไรมากๆจัดๆละเพราะว่า ตอนนี้นะถ้าเป็นหุ้นตัวไหนนะที่เป็นโรงไฟฟ้าเล็กนะเล็กๆเลยนะ จุดน่าสนใจคืออย่างนี้เว้ย โรงไฟฟ้าพลังงาน conventional เนี่ยนะครับจะเป็นโรงไฟฟ้าใหญ่มากๆคือต้องลงทุนเยอะลงทุนหนักถึงจะคุ้ม นะโดยมากนะ <coughs> โรงไฟฟ้า conventional เนี่ยนะครับ กำลังการผลิตไฟฟ้านะประมาณนะ 2,000 เมกะวัตต์โอ้โห โคตรเยอะ แต่เบิร์ดเชื่อไหมโซล่าฟาร์มนะเริ่มต้นนะ1โรงนะ 0.5 เมก
อืม
2,000 กับ 0.5 เบิร์ด คนละสเกลเลย คนละสเกลเลยดังนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าเล็กๆจึงมีเยอะ
ครับ
พอ <coughs> เป็นโรงไฟฟ้าเล็กๆเนี่ย จุดที่น่าสนใจคือพอเขาประกาศว่าสมมติตอนนี้1โรงแรกนะสมมติมีอยู่สัก5เมกสมมตินะหลายโรงรวมกัน5เมก <coughs> จะมีลงทุนโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก5เมกเนี่ยมันเพิ่มขึ้น 100% ราคาหุ้นก็วิ่งปื๊ดเลย 100% นึกออกไหม
ครับ
แล้วก็ค่อยลดลง จากการที่ <coughs> เดี๋ยว adder หมดเดี๋ยวอะไรหมดนึกออกไหม เห็นไหมมันก็พี่เรามองว่ามันเป็นหุ้นแบบเก็งกำไรเป็นหลักอะตอนนี้
อืม
ประมาณนั้น <coughs> คือถ้าใช้วิธี PE เนี่ยพี่ว่าใช้ยากมากครับเพราะว่า โรงไฟฟ้าเขาจะทำอย่างนี้ เขาจะหาอันใหม่มาเติม เรื่อยๆมันก็จะแบบวิเคราะห์ด้วย PE ยากมาก พี่คิดว่าวิธีที่เหมาะกับโรงไฟฟ้าจริงๆคือ DCF มากกว่า
อืม อ่ะละเอียดมากนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์เต็มที่นะครับสำหรับคำถามนี้แล้วก็คำถามก่อนหน้านี้ โอเค